สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของที่ทวนสิทธิ์ขอขอบคุณพี่สมชายนะครับปิดตะกรุดนะครับนารายณ์แปลงรูปปลอกกระสุนปืน.45ทั้งหมดนะครับ เพราะผมคิดว่ามอบให้พี่เขา1ดอกนะพอบอกเสร็จพี่เขาบอกจะเหมาอยู่จะเอาหมดเลยพอดีนะครับ ก็นี่เอาหมดแล้วครับเท่ากับว่าหมดแล้วผมก็เก็บไว้ดอกหนึ่งครับ นะฮะคุณก้องก็ไม่รู้จะยังไงคุณก้องก็สนใจอยู่นะครับคุณก้องนี่เพราะก็เป็นเพื่อนในเฟซมิตรภาพที่ดีๆที่มีให้กัน แล้วก็ของพี่สมชายก็เป็นคนที่ดีครับนะฮะมีอะไรก็แนะนำเราเหมือนน้องชายคนหนึ่งนะครับขอบคุณพี่มากเลยนะฮะขนาดพี่อยู่ระดับนั้นก็ยังไม่ถือตัวนะครับ มีจิตเมตตาหมั่นทำบุญนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่น้องมอบให้นะฮะที่น้องบอกเมื่อกี้นะครับ บางท่านก็เดี๋ยวอาจจะคิดนะครับ ว่าทำไมถึงกล้าให้นะครับ เงินสำคัญก็จริงนะครับเงินสำคัญก็จริงสำหรับผมและครอบครัวสำคัญจริงแต่มิตรภาพและคนที่เขาดีกับเราอ่ะสำคัญกว่า นะฮะสำคัญกว่าแล้วมันจะไม่จืดจางด้วยนะครับ นะนี่นะฮะเราก็คิดแค่4ดอกนะครับเนี่ย1 2นะครับ3 4อันนี้ปอก.45นะครับผม นี่.45นะครับ นี่ ปอก45เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้9 มม.ดอกนี้9 มม.นะท่านดูเทียบเลยเห็นไหมใหญ่ไหม เห็นไหมครับนี่เทียบดูนะฮะ ก็คิดแค่4ดอกนะครับผม ขอขอบคุณพี่สมชายครับ นะครับผมลูกค้าเก่า แล้วเป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งมีอะไรก็แนะนำดีๆนะฮะเนี่ย มอบพระเหมือนเดิมครับ4องค์นะครับถ้ากับว่ารายการนี้ปิดนะครับ.45นะครับปอกศูนย์ปืน.45ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองหมดนะครับเพราะผมเก็บไว้ดอกเดียวนะครับแล้วก็มีไว้บูชา1ดอกเหมือนกัน นะฮะนี่มอบให้นะครับอ่ะโอเคขอบพระคุณมากครับ ส่วนพระที่จะแจกลูกค้าก็ยังเหลือนี่เท่านี้นะครับ เนี่ยฮะจะเป็นรุ่น M16 อาจารย์นองอันนี้หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับเดี๋ยวเร่งแสงนิดนึงเห็นไหมฮะหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์หลังฝังตะกรุดและเพชรหน้าตั้ง นี่รุ่น M16 นะครับ <coughs> อ่ะนี่ครับเดี๋ยวปิดรายการนะครับเดี๋ยวไปจัดส่งให้ฮะเพราะต้องไปจัดส่งพร้อมกับ วัวธนูด้วยนะครับ วัวธนูควายธนูนะฮะของหลวงพ่อแสงนะครับบ้านตังนะครับผม ก็ที่หาได้พี่เขาโอนค่าสินค้ามาให้แล้วฮะตั้งแต่เช้าเลยพร้อมที่อยู่นะครับก็เป็นลูกค้าเก่าๆเนี่ยฮะที่เขารู้ว่าเราเป็นคนยังไงขายของยังไงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับผมขอบคุณมากนะฮะ วันนี้พักครับไม่ได้ไปหาไม้แทงทะลุมาให้พี่เขา <coughs> นะครับพักสักวันนะครับผมเพราะเจ็บขาด้วยกล้ามเนื้อตึงมั้ง <coughs> นี่ครับปิดนะฮะรายการนี้ปิดนะครับขอขอบคุณพี่สมชายครับผม ขอบคุณมากครับ